ช็อกหนักไม่เคยบอกใคร ทำงานอะไรรวยขึ้นพันล้าน เปิดกิจการดีเจแมน เล่าความหลังน้ำตาตก ซีศิวัฒน์แย่งแฟนตอนคบเอมมี่ งานเข้าคนบันเทิงอีก หลังเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex ทรีดี โพสต์ถึงดีเจแมน โดยเป็นภาพที่ดีเจแมนเคยโพสต์ไว้ พร้อมบอกว่าดีเจแมนสัมภาษณ์สื่อว่าไงนะ เป็นแค่นักลงทุน ไม่รู้ว่าบริษัททำอะไร แล้วรูปด้านล่างนี้ทำไมดีเจแมนถึงไปนั่งประชุมกับกรรมการบริหารทุกคนในออฟฟิศที่บริษัท อีกสิ่งที่น่าจะแสดงถึงความรวยของดีเจแมนพัฒนพล คือสินสอดสู่ขอใบเตยอาสยาม สมฐานะและคู่ควรกันทุกประการ ไล่ตั้งแต่ทองคำหนัก สี่สิบห้า บาท แหวนเพชร ห้ากะรัต ชุดเครื่องเพชร และรถสปอร์ต มูลค่า หกจุดเจ็ด ล้านบาท รวมถึงสินสอดอีกจำนวนทั้งหมดรวมมูลค่ากว่า สี่สิบห้า ล้าน ล่าสุดเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครที่จะรู้มาก่อน กับเรื่องราวความรักครั้งเก่า ที่ทำดีเจแมน สามีนักร้องสาวลูกทุ่ง ใบเตยสุธีวัน hurt มากๆ โดยดีเจแมน เผยผ่านทางรายการ โดนเทมาเซที่แพท อี พี หก รักแรกตั้งแต่ป สาม คบมาเรื่อยๆ เขารอเราจนเราหายเกเร กลับมาคบกันอีกตอนอายุ ยี่สิบ กว่าๆรักแรก puppy love และ hurt ที่สุด เพราะเขาเป็นคนจากเราด้วยเหตุผลที่เราเกเรและไม่ปรับปรุงตัว ไม่เคยพูดที่ไหนเลย จนเขาไปพูดในรายการเขาเองกับสามี เราเลยงง เขา คิว แอนด์ เอ เปิดใจกัน แล้วเขาโทรหาพี่ นั่นคือนางเอกสาวเอมมี่กลิ่นประทุมในตอนนั้น ซึ่งซีศิวัฒน์เป็นคนโทรมา ถามว่าจริงหรือไม่ คุณเคยกิ๊กกับภรรยาผม ใช่ คุณเป็นคนขโมยหัวใจผมไปเราเกเรขั้นเทพมาก เรายังไม่ได้ทำงานอะไร เขาเป็นนางเอกแล้ว และยังบอกอีกว่ามันเป็นละครน้ำเน่าเรื่องหนึ่งเลย โตขึ้นมามีโอกาสกลับมาคบกัน เรายังเมาหนักทุกคืน ไม่เป็นโลเป็นพาย วันหนึ่งเขาก็พูด ถ้าอยู่อย่างนี้เขาไม่โอเค เราไม่คิดอะไร ยังชิวๆ จนเขาหายไปช่วงหนึ่ง วันหนึ่งไปทองหล่อไปเที่ยวกับเพื่อน เขาเดินจูงมือมากับซีศิวัฒน์ขาตาเลยปกติเจอทรงแบบนี้เลือดสาด คิดอีกแง่ เขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเรามาตั้งแต่เด็ก เราเองที่ไม่เอาถ่าน ใครจะฝากชีวิตกับมึง คนนี้เขาพระเอก ให้เขาไปดีเถอะ เดินผ่านไปแล้วร้องไห้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักในอดีตของดีเจแมนค่ะ